อยู่บ้าน เป็นโฮสเทลเหรอพี่
ใช่ค่ะ
แสดงว่าต้องมีที่นอนแบบเป็นบล็อกดิ เป็น
เป็นห้องดอมค่ะ
แคปซูลเหรอ เออ เป็น dorm เหรอ
ใช่ค่ะจะสี่เตียง
แบบแคปซูลไม่มีเหรอ
ไม่มีค่ะ
อ๋อ เป็น dorm นี่เท่าไหร่พี่ คิดไง คนละ
น่าจะคนละ350ค่ะ
350แล้วถ้าเป็นห้องละพี่
ห้องละ มันต้องเปิดต้องจองอะค่ะต้องจองผ่านเว็บ
มันอะไรราคา
แล้วก็มีประกัน500ค่ะ
อ๋อหมายถึงละอยากทราบราคาเบื้องต้นนะพี่ประมาณเท่าไหร่
อ่านั้นเอา 500 ไป
ต้องเดี๋ยวต้องถามอีกคนนึงค่ะตรงนี้ส่วนนี้ไม่ทราบ
พี่จองมาเท่าไหร่เอาง่ายๆ ราคาเต็ม600
ไม่ เออมั้ง
เหรอ ไปดูห้อง dorm หน่อยได้ไหม
ห้องเหรอ
กลับไปแล้ว
เหรอ dormitory แล้วตอนนี้ไม่มีคนพัก dorm เหรอ มีไหม
ไม่มีจ้ะ
เนอะ ไม่มีคนพัก dorm เหรอ We are international hostel, not budget hotel.
ไอ้ Wi-Fi อะครับผม
We promote culture exchange, environment preservation, love and care of nature.
Wi-Fi
โอ้โห
รีบเสียนะคะ
ชั้นไหนครับ
ชั้น3ค่ะ
อ๋อได้ เสียนานยังครับ
เพิ่งเสียเมื่อวาน
มันชื่อบ้านอะไรที่บ้านสบายใช่ไหม
รีโซเทล
เออมันเหมือนเป็น เฮ้ยเนี่ย ดูคนพักเต็มเลยพี่
บ้านเขาบ้านเขา
ฮะ
บ้านเขา
ห้องเราชั้นไหนอ่ะนี่อ๋อนี่ kitchen
เป็นคืนห้ามมาเคาะนะเว้ย
นี่ครับเป็นห้อง ที่บ้าน สุขสบายใช่ไหม บ้านอะไรวะ ดูก่อน บ้านสบาย hostel com $20 per night for dormitory $10 per each. This is bathroom. With terrace. โอ้อย่างดีเลยครับ This is Bangkok, Thailand สุขสวัสดิ์สุคนสวัสดิ์ลาดพร้าว 71 มีอาหารด้วย กะเพราไก่60-70เองครับ only $2 for a la carte. Connecting room โอ้พี่นอนสบายใจเลยนี่ แล้วนี่คือสวนด้านบนครับสำหรับออกมาหานั่งเล่น หรือทำกิจกรรมกลางแจ้ง ที่บ้านสบายครับ โอ้มีสระว่ายน้ำด้วยครับ ที่ลาดพร้าว 71 สุคนสวัสดิ์นะ ประมาณนี้ อันนี้เล่นน้ำได้ใช่ไหมพี่
ได้
ก็จะพาเดินเล่นริมสระหน่อยครับ ถ้าไม่ตกลงไปก่อน